โรงเรียนโกสุมวิทยาสรรค์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษามหาสารคาม ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ บนเนื้อที่กว่า หนึ่งร้อยสามสิบสอง ไร่ ตั้งอยู่เลขที่ สามศูนย์เจ็ด ตำบลหัวขวาง อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ปัจจุบัน โรงเรียนโกสุมวิทยาสรรค์ได้เปิดทำการเรียนการสอน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลาย แบบสหศึกษา หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองพันห้าร้อยสอง คน ครู หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คน ภายใต้การบริหารงาน รูปแบบ เค ดับเบิลยู เอส Model ของนายพิรนนท์เหล่าสมบัติ ผู้อำนวยการโรงเรียน นายกิติศักดิ์สิทธิจันเสน รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล โรงเรียนโกสุมวิทยาสรรค์ขับเคลื่อนการดำเนินงาน ตามนโยบายของสพท และสพมมหาสารคามดังนี้ หนึ่ง การปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา โรงเรียนโกสุมวิทยาสรรค์ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีความรักเทิดทูนในสถาบันหลักทั้งสามสถาบัน อันได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมหน้าเสาธง การเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ อาทิกิจกรรมวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบรมวงศานุวงศ์ กิจกรรมวันอาสาฬหบูชา วันวิสาขบูชา กิจกรรมปลูกต้นไม้ในใจคน อีกทั้งน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษามาใช้ในกระบวนการจัดการเรียนรู้ดังนี้ หนึ่ง มีทัศนคติที่ดีต่อถูกต้องต่อบ้านเมือง ยึดมั่นในศาสนา สถาบันกษัตริย์ เอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชนของตน สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม จัดการเรียนการสอนที่สอดแทรกบูรณาการให้ผู้เรียนรู้จักแยกแยะสิ่งที่ถูกต้องไม่ถูกต้อง ทำตนให้เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม สาม มีงานทำมีอาชีพ โรงเรียนจัดหลักสูตรที่ตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียน ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย มุ่งเน้นให้ผู้เรียนสามารถตัดสินใจในการเรียนต่อหรือประกอบอาชีพที่ดีในอนาคต สี่ เป็นพลเมืองที่ดี มีการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการเรียนให้ผู้เรียนตระหนักในหน้าที่การเป็นพลเมืองที่ดี สนับสนุนให้ผู้เรียนรู้สิทธิหน้าที่ของตนเข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม สอง การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง และประชาธิปไตย โรงเรียนจัดหลักสูตรการเรียนรู้ รายวิชาประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ มาวิเคราะห์เหตุการณ์ต่างๆ เพื่อให้เข้าใจความเป็นมาของชาติไทย มุ่งเสริมสร้างผู้เรียนให้เกิดการตั้งคำถาม ค้นหาคำตอบ โดยศึกษาจากหลักฐานที่เกี่ยวข้องให้ครบถ้วน วิเคราะห์ข้อเท็จจริง และสรุปอย่างมีเหตุผล ส่งเสริมกิจกรรมทางประชาธิปไตย อาทิการเลือกตั้งสภานักเรียน สาม การปรับกระบวนการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย การใช้เทคโนโลยีส่งเสริมการเรียนรู้ ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โกสุมวิทย์ On Demand Quizzes Simulation Program มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ผู้เรียนเกิดการตั้งคำถาม วิเคราะห์ปัญหา ลงมือปฏิบัติ การใช้กระบวนการคิดขั้นสูง โดยมีผู้สอนคอยชี้แนะ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดทักษะ สามารถนำไปต่อยอดในการประกอบอาชีพในอนาคตได้ สี่ การส่งเสริมการอ่านเพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้ และต่อยอดองค์ความรู้ ส่งเสริมให้ผู้เรียนรักการอ่าน ผ่านกระบวนการสืบค้นข้อมูล กิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งจากแหล่งเรียนรู้ห้องสมุดภายในโรงเรียน โครงการรักการอ่าน สื่ออิเล็กทรอนิกส์ อาทิ สื่อสิ่งพิมพ์ พี ดี เอฟ ออนไลน์ ซึ่งผู้เรียนสามารถสืบค้นข้อมูลได้ทุกที่ทุกเวลา สามารถนำความรู้มาต่อยอด ทั้งในห้องเรียนและในชีวิตประจำวัน ห้า การส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ปลูกฝังจิตสำนึกด้วยการจัดหลักสูตรกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนในทุกระดับชั้น ในการศึกษาตามหลักสูตรสถานศึกษากำหนด ได้แก่ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ยุวกาชาด ผู้บำเพ็ญประโยชน์ และรักษาดินแดน ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีจิตอาสาต่อสาธารณะ ช่วยเหลือผู้อื่น รู้จักรับผิดชอบต่อหน้าที่ เสียสละตนเองเพื่อส่วนรวม เจ็ด การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ โรงเรียนจัดหลักสูตรให้มีความหลากหลาย เพื่อเหมาะสมต่อความต้องการของผู้เรียน พัฒนาผู้เรียนให้เรียนดีมีความสุข การศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ และความมั่นคงของชีวิต อาทิหลักสูตรห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ห้องเรียนความร่วมมือกับสถาบันปัญญาภิวัฒน์ พี ไอ เอ็ม เตรียมวิศวกรรม เตรียมการบินการโรงแรม เตรียมธุรกิจการค้าสมัยใหม่ หลักสูตรทวิศึกษา นอกจากนี้ยังมีชุมนุม ชมรม เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้หลากหลายด้าน แปด การเสริมสร้างความปลอดภัยของสถานศึกษา โรงเรียนโกสุมวิทยาสรรค์ให้ความสำคัญด้านความปลอดภัย ทั้งโครงสร้างอาคาร สิ่งก่อสร้างภายในโรงเรียน การสร้างบรรยากาศห้องเรียนที่สะอาดปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ การฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุ เมื่ออยู่ในสถานการณ์เสี่ยง มีการให้ความรู้เรื่องความปลอดภัยในการขับขี่ การจราจร การปฐมพยาบาลเบื้องต้น การรักษาสุขอนามัย ผ่านกิจกรรมโครงการต่างๆ อาทิโครงการยิบสวยฟันใส โครงการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ กิจกรรม To be Number One ที่มุ่งเน้นผู้เรียนให้ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนได้สร้างเครือข่ายการดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เรียน บุคลากรทางการศึกษา และสถานศึกษา โดยความร่วมมือกับโรงพยาบาลโกสุมพิสัย สำนักงานเทศบาลโกสุมพิสัย สถานีตำรวจภูธรโกสุมพิสัย ในการเฝ้าระวังเหตุการณ์ฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นในพื้นที่ของสถานศึกษา เก้า การเพิ่มโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเท่าเทียมกัน ผ่านการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อจัดเก็บข้อมูล ช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ประสานผู้ปกครอง และส่งต่อนักเรียนเพื่อเข้ารับการดูแลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรง อีกทั้งมีการติดตามนักเรียนที่หลุดจากระบบการศึกษา ผ่านโครงการพาน้องกลับมาเรียน มีการระดมทุนการศึกษาเพื่อช่วยเหลือนักเรียนให้มีโอกาสด้านการศึกษา และโกสุมวิทย์ออนดีมานด์ที่ผู้เรียนสามารถเข้าศึกษาบทเรียน ทบทวนความรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา สิบ การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา มีกระบวนการนิเทศภายใน และเครือข่ายการนิเทศ Friends Model ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษา การนิเทศกำกับติดตาม การจัดการเรียนรู้ ร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนมีคุณภาพในทุกมิติ กิจกรรมการอบรมที่พัฒนาความรู้ของครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่อง อาทิการอบรมปรับปรุงหลักสูตรโรงเรียนโกสุมวิทยาสรรค์ Metaverse Go to School ศูนย์ เอช ซี อี ซี การอบรมออนไลน์ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น มูค จากมหาวิทยาลัยชั้นนำ บุคลากรร่วมกันพัฒนาโรงเรียน โดยมุ่งเน้นคุณภาพ ส่งเสริมให้ครูมีวิทยาฐานะที่สูงขึ้น ทำให้โรงเรียนผ่านการประเมินคุณภาพ โอ บี อี ซี คิว เอ สถาบันแห่งนี้มีความมุ่งมั่นในการสร้างเยาวชนที่มีความรู้ความสามารถ ผ่านกระบวนการจัดการเรียนรู้เพื่อเสริมสร้างเยาวชนให้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชุมชนและประเทศชาติต่อไป